วันนี้ผมเอารถกระบะเปิดแคปได้รถปีใหม่ไมล์น้อยราคาถูกๆ มาให้ลูกค้าได้ชมนะครับ คันนี้เลย ฟอร์ด เรนเจอร์ Open Cab สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ผมขายให้เพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ผ่อนงวดเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะครับ มาชมกันเลยสำหรับคันนี้นะครับผมได้สีดำเดิมๆโรงงานนะครับ ไฟหน้าสวยใสกิ๊บเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าสีดำในส่วนของล้อนะครับ ตัวนี้เราใส่ล้อแม็กขอบ สิบแปด ให้ทั้ง สี่ เส้น เป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ จัดทรงพร้อมใช้งานอ่ะนะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมภายในสำหรับคันนี้เลยนะครับ เบาะนะครับเบาะคู่หน้าตัวนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำเดิมโรงงานนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันชุดแอร์แบ็กคู่หน้า เลขไมล์คันนี้อยู่เพียง หกหมื่นแปดพัน กิโลนะครับผมเป็นรถเกียร์ธรรมดา หก สปีด เครื่องเสียงจอเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เครื่องยนต์เดิมโรงงานนะครับผมเป็นเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซีนะครับ สี่ สูบ สิบหก วาล์วให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับผมมีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเนี่ยที่สำคัญนะครับเนี่ยฝาค้ำกระโปรงนะครับจะเป็นอ่าโช้คไฮดรอลิกนะครับยังไม่ใช่อ่าตัวค้ำนะแล้วก็ ฝากระโปรงเนี่ยคือไม่ผ่านการแกะไม่ผ่านการทำสีเลยนะครับ รับประกันได้ว่าคันนี้นะครับผมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใครที่สนใจโทรหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า